ออกไปก่อนนะ
เข้ามาแล้วจ้า สวัสดีวันนี้เมื่อกี้นี่ตกเวทีนะคะ ไปหมู่ไปทางใดเบิดน้อ มาให้กำลังใจน้อง Emmy เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าคันบ่มีตอนนี้ก็อันมาติดตามให้กำลังใจตอนหลังเวทีก็ได้จ้า Emmy ก็ดีใจคือเก่าเนาะ มาส่งกำลังใจให้กันบางเทื่อคนเฮาก็อัน เขาเอิ้นว่าอีหยังเวลาบ่ตรงกันเนาะจ้าเนาะ เมื่อกี้นี้อินเทอร์เน็ตบ่ดีค่ะ เปิดทั้ง Wi-Fi เปิดทั้งอันอีหยังสัญญาณในโทรศัพท์นี่ก็ จากอีหยังอยู่บ้านมีลำผู้เดียวคือเก่ากับพี่น้อยสองคนเนาะยาวไปยาวไปจักสิเป็นจั่งใด ตอนนี้อันในโทรศัพท์ Emmy มันก็บอกว่าอัน อีหยังนะ ยังอันช้าอยู่เพิ่นว่าโอ้ยสิว่าจั่งใดล่ะจ้า เพราะว่าใช้เบิดกำลังแล้วจ้ะทั้งอินเทอร์เน็ตทั้ง Wi-Fi <laughs> แสดงอยู่บ้านนอกคักเนาะพี่น้อง Emmy เด้อ สวัสดีค่ะน้อง Emmy พี่แขกสวัสดีจ้าพี่แขกได้ยินชัดหรือยังคะตอนนี้ เมื่อกี้ Emmy อัน มันเป็นอินเทอร์เน็ตหมุนๆใช่ไหมคะมันค้างไปตามหาแขกก่อนเด้อ <laughs> ไปไปพี่น้อยฟ้าวไปหามา โอ้ยขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อผู้บ่าวฮัลโหล <laughs> How are you my friend เพิ่นเป็นเฟนหมู่ใหม่เนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะคุณนายน้อยพี่แขกบอกว่าสวัสดีคุณนายน้อยเนาะจ้าเนาะพี่น้อย พี่น้อยเพิ่นก็แนะนำมาเนาะจ้าเมื่อกี้ตอน Emmy ตกเวทีเนาะพี่แขกเพิ่นก็ว่าอัน เพิ่นว่าจั่งใดล่ะเพิ่นว่าอันพี่แขกเพิ่นก็แนะนำอันพี่น้อยดีเด้ตอนพี่น้อยอันเข้ามาใหม่ๆพี่น้อยเฮ็ดหยังบ่ถูก เพิ่นก็มาบอกมาอันสอนจ้ะน้อง Emmy ก็สิได้ไปหาพี่แขกอยู่จ้ะพี่แขกคัน Emmy อัน เฮ็ดจั่งใดบ่ถูกก็แนะนำได้เด้อจ้ะเพราะว่า Emmy ตอนนี้อัน Emmy ก็หันกล้องขึ้นเนาะพี่แขก อันบัดมันไปดาวน์โหลดลงในอันใน YouTube ของเฮาแม่จ้ะมันสิเป็นจอน้อยๆ Emmy ก็บ่รู้ว่าอันต้องหันไปทางใดเพราะว่า <laughs> อันมีแต่หันอันตอนนี้แล้วจ้ะที่มันขึ้นน่ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะ Emmy บามิกสวัสดีค่ะบามิกสารคามเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจน้อง Emmy น้อง Emmy เมื่อกี้นี่ตกหานไปเทื่อนึงจ้ะเพราะว่าอันยายสมเนาะจ้ะยายสมเพิ่นก็บอกว่าน้อง Emmy เนาะยายสมกับพี่แขกเพิ่นว่าอันน้อง Emmy เป็นหยังคืออันนี่มีก็สิ4 ทุ่มมันก็สิอันมันมีคนมุกดาหารอยู่แต่ว่า Emmy ก็จำชื่อบ่ได้ <laughs> เฮ้ยน้อง Emmy สมองบ่ดีเนาะจ้ะเนาะเว้าไปเนาะจ้ะ พี่แขกเพิ่นก็บอกว่าตั้งเป็นอัตโนมัตินะคะตั้งหมุนอัตโนมัติขอบคุณค่ะพี่แขกเดี๋ยว Emmy สิพยายามเข้า